สวัสดีครับ วันนี้ว่าจะไม่ปอกมะม่วงแต่เสียดายครับผม เพราะว่ามีมะม่วงอยู่กะละมังหนึ่ง ส่วนใหญ่เป็นมะม่วงดิบนะครับผมยังไม่ได้คัดแยกเนี่ยอย่างนี้ดิบครับผมลมพัดร่วงดิบ คัดแยกเอาหน่วยดิบครับผมนี่อกร่องก็ดิบครับ อันนี้ก็อกร่องสุกแต่มันยังไม่งอมครับผม ถ้าไม่งอมแล้วทำยากครับยียาก อันนี้งอมๆแล้วก็เริ่มทำครับผม อันนี้มะม่วงไม่รู้พันธุ์อะไรครับ แต่สุกแล้วเนื้อในเหลือง แต่ถ้านิ่มๆขนาดนี้กินไม่ได้ละ กินได้อยู่แต่มันหวานเกินนะ สายพันธุ์เดียวกันแต่นี่ครับผมนิ่มแข็งๆนี่รอให้มันสุกนิดนึงพอนิ่มๆก็กินได้เลยอร่อยครับ เนี่ยมันจะสุกอย่างเงี้ยกว่ามันจะหล่นนี่คาต้นมันเหนียวมากขั้วมันเหนียวมากครับ ไม่รู้มะม่วงพันธุ์อะไร เดี๋ยวผมปอกเนื้อในให้ดูนะครับ <coughs> เนื้อในเหลืองมาก ถ้าทานก็รสชาติก็ดีด้วยนะ รสชาติดีมากเลย แต่ว่าต้องกินแบบ สุกสุกไม่นิ่มอ่ะสุกแข็งๆเหมือนคล้ายๆมะม่วงแก้วอ่ะแต่ว่าเนื้อมันสีเหลือง เหมือนมะม่วงแก้วแต่มันมีหน้าอกนิดนึงมะม่วงแก้วไม่มีหน้าอกนี่ครับ เนื้อเหลืองนี่เลยสวยแบบนี้เลยครับผม เนี่ยถ้าแข็งๆเนี่ยอร่อยแต่ว่ามันถ้าสุกเกินจะไม่อร่อยครับ ผมให้สังเกตดูนะครับ นี่คือมะม่วงแก้ว นี่คือมะม่วงแก้ว อันนี้ก็คือมะม่วงที่ผมปอกเมื่อกี้มันคล้ายๆกันเนี่ยเพี้ยนๆกันนิดเดียว มะม่วงแก้วมันจะอ้วนใหญ่ อันนี้มันจะมีอกๆแล้วก็มีหางงอนกว่านะครับสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกลูกมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยเวลามันสุกขั้วมันเหนียวจัดครับฝั่งนี้เราทิ้งฝั่งนี้เราก็ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมเอาอีกลูกเนี่ยครับ อันนี้ม่วงอันนี้ก็ เจอกับม่วงแก้ว นี่ม่วงแก้วครับนี่ม่วงแก้ว ม่วงแก้ว อันนี้มะม่วงที่ผมบอกว่าเหลืองๆเนี่ยมันจะงอนกว่านิดนึงอันนี้ไม่ค่อยงอนมะม่วงแก้ว ม่วงแก้วนี่ต้องนิ่มจริงๆถึงจะอร่อยไม่งั้นทำยากครับ เนี่ยมะม่วงอกร่องก็ลมฟาดเมื่อวานหล่นครับผม นี่เขียวเสวยของน้องสาวครับ <laughs> หล่นมาแล้วก็เน่าอย่างนี้ครับ ดูผมให้ดูครับ เนี่ย หนอนชอบเจาะข้างในอย่างนี้ครับผมบางลูกนี่ใช้ไม่ได้เลยเดี๋ยวมาดูลูกนี้ คือไม่เก็บก็เสียดายลูกสวยๆแต่พอ ก็เก็บมาแล้วก็ แทบจะไม่ได้เลยนี่ได้แค่นิดเดียวแค่นี้ <laughs> นิดเดียวก็เอาครับผมเสียดาย เดี๋ยวว่างๆต้องไปสอยลงมาให้หมดแล้วมันเน่า สุกคาต้นไม่ได้กินครับ เนี่ยได้แค่นี้ได้แค่นิดเดียวที่เอาไปกวนครับผม ได้นิดเดียวก็ยังเอาครับผม ไหนที่เป็นหนอนหนอนก็ไล่ฝานออกเนี่ยได้แค่หัวมันนิดเดียว <laughs> ก็ยังดีกว่าทิ้งครับผม คลิปนี้ก็ปอกมะม่วงครับผมมาใครบ้างกะละมังหนึ่งคาดว่า2 ทุ่มน่าจะเสร็จ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ